จัดชุดอะไหล่สำหรับประกอบมอเตอร์ไซค์สามล้อเพื่อการเกษตรนะคะสำหรับชุดนี้นะคะจะส่งลูกค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะครบชุดทั้งหมดนะคะงบไม่เกิน สองหมื่นหกพัน บาทนะคะลูกค้าได้ไปครบชุดแบบนี้พร้อมนำไปประกอบได้เลยนะคะทั้งตัวเพลาตัวแหนบนะคะชุดเกียร์ฝากแล้วก็ได้ล้อแบบล้อโตด้วยนะคะตัวแรกนะคะตัวนี้ลูกค้าจะเป็นลูกค้ารับไปเป็นแม็กใหม่ขอบสิบสองนะคะระยะห่างรูน็อตวัดกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตเป็นแบบสี่รูหนึ่งร้อยสิบนะคะหน้ากว้างของแม็กนะคะจะกว้างอยู่ที่เจ็ดนิ้วครึ่งนะคะลูกค้าจัดไปพร้อมกับยางใหม่ DEESTONE นะคะเบอร์ ยี่สิบสามคูณสิบจุดห้า ขอบสิบสองนะคะตัวนี้สวยนะคะใช้งานได้ดีนะคะรับน้ำหนักบรรทุกได้ดีนะคะวิ่งได้ทั้งทางดินและทางลาดยางนะคะถัดมาทางนี้นะคะจะเป็นตัวเกียร์ฝากนะคะแล้วก็ตัวสโลหน้าเพลานะคะ เราจัดไปให้ครบชุดนะคะเกียร์ฝากลูกค้าจัดไปเป็นแบบรูแกนสเตอร์ สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะคะใช้กับรถมอเตอร์ไซค์เวฟได้เลยนะคะแล้วก็ตัวสโลหน้าเพลานะคะจัดไปพร้อมกับชุดคันโยกส่วนเสริมนะคะจะเป็นยอยไซส์ยี่สิบมิลนะคะแล้วก็บูไซส์ยี่สิบมิลนะคะจัดไปครบชุดนะคะชุดแหนบลูกค้าจัดไปเป็นแหนบเก่าญี่ปุ่นแบบสามชั้นนะคะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะชุดแหนบของเรานะคะมีส่วนควบ ให้ครบชุดนะคะตั้งแต่ตุ๊กตาหน้าตุ๊กตาหลังแป้นรัดแหนบตรงเตงนะคะสาแหรกลูกยางหูแหนบรองเต้าแหนบนะคะจัดไปครบแบบนี้ค่ะด้านนี้นะคะจะเป็นโช้คใหม่มือหนึ่งของ เค วาย บี นะคะทางร้านแถมน็อตไปให้แบบนี้นะคะลูกค้าสามารถไปเชื่อมติดนะคะกับตัวแป้นรัดแหนบแบบนี้นะคะเพื่อวางตำแหน่งในการยึดหูโช้คหลังได้เลยนะคะตัวสุดท้ายนะคะเป็นเพลาท้ายไดฮัตสุนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นเพลาท้ายไดฮัตสุนะคะความกว้างของเพลานะคะจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดเซนติเมตรนะคะตัวแป้นฝั่งเพลาทางร้านขันยึดน็อตไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนจะส่งทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อนนะคะลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณหนึ่งลิตรก่อนใช้งานนะคะสำหรับจำนวนของลูกเฟืองทางร้านจะไม่ได้ถอดนับให้นะคะตัวนี้นะคะลูกค้าก็สามารถนะคะไปเชื่อมนะคะแป๊บนะคะความยาวตามความต้องการนะคะเพราะว่ารถแต่ละคันความยาวของกระบะจะไม่เท่ากันนะคะทางร้านลูกค้าก็สามารถไปเชื่อมนะคะความยาวได้เลยนะคะ ระยะห่างรูน็อตของเขารุ่นนี้นะคะเป็นแบบสี่รูหนึ่งร้อยสิบนะคะวัดกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตนะคะซึ่งสามารถใช้กับแม็กที่ทางร้านจัดไปให้ได้เลยนะคะเราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองนะคะลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกติไม่มีติดขัดนะคะด้านในของดุมเบรกทั้งสองด้านมีผ้าเบรกและแม่ปั๊มเบรกตามสภาพกับญี่ปุ่นติดไว้ให้นะคะถ้าลูกค้าต้องการลูกยางเบรกใหม่ผ้าเบรกใหม่ทางร้านมีขายแยกนะคะจัดไปครบชุดแบบนี้นะคะงบไม่เกิน สองหมื่นหกพัน บาทนะคะสามารถนำไปประกอบเป็นมอเตอร์ไซค์สามล้อเพื่อการเกษตรใช้งานได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถทักแชททางร้านได้เลยนะคะเราสามารถจัดชุดแบบนี้ให้ลูกค้านำไปใช้งานได้เลยค่ะ